สวัสดีค่ะ พบกับ Survivalthailand เช่นเคยนะคะ วันนี้ Survivalthailand มาพร้อมกับกล่องสีเขียวกล่องนี้นะคะ Chest นะคะ เป็นมีดอยู่ในโหมดตระกูล EDC นะคะ ก็คือเป็น Everyday Carry นะคะ ก็เป็นมีดไซส์ขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายค่ะ แต่ตัวนี้พิเศษมากเลยคือแบบว่าแอดมินเห็นแล้วก็ตกใจค่ะ ตกใจราคา <laughs> ตกใจราคาคือแบบว่า ราคาตัวนี้ทำไมแบบ เขาคิดผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแบบ แต่แอดมินก็จะพูดราคานี้แหละนะคะ ตัวนี้คือบอกว่าราคาดีมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ราคาดีอย่างเดียวนะคะ มีดสวยคุณภาพดี material ดีนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันว่าแบบ โอเวอร์หรือเปล่านะคะ ไม่นะคะ แต่แอดมินว่าตัวนี้คือแบบว่ามันไม่สมราคานะ คือมัน ราคามันน่ารักกว่านะ คือจริงๆแล้วมันน่าจะสูงกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะ กับตัว Chest ตัวนี้นะคะ Chest Model SCHF15 นะคะ กับตัว EDC นะคะ เป็นมีดที่ออกแบบมาเพื่อที่จะสามารถให้พกพาไปได้ ง่ายสะดวกง่ายนะคะ เป็นตัวนี้เป็นมีด full tang นะคะ Material ทำใบมีดนะคะ Material ทำจาก High Carbon Stainless Steel นะคะ แล้วก็ด้ามเขานะคะเป็นไฟเบอร์กลาสนะคะ G10 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกันนะคะ ตัวนี้นะคะใบมีดนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่3 จุด ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 3.4 นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 3.4 ความยาวรวมอยู่ที่ 7.9 ตรงนี้ก็คือแบบว่าเหมือนขึ้นปั๊มเป็นยี่ห้อนะคะ นี่เขาน่าจะแบบเป็นยี่ห้อของเขาเลยนะคะ แล้วก็เป็นด้ามเป็นเหล็ก full tang นะคะ High Carbon Stainless Steel เนาะ full tang ยาวๆมาอย่างนี้เลยค่ะ เป็นเหล็กเส้นหนาดู thickness เขาสิคะ คือ thickness หนามากเลย แล้วก็ทำตรงนี้ออกมาแบบเวลาจับเนี่ย คือแบบกันลื่นนะคะ แบบ ใช้งานแล้วก็กระชับมือดีร่องตรงนี้ก็ทำมาให้เข้ากับนิ้วนะคะ ดูสิคะเขาดีไซน์ออกมาให้มันแบบ matching กับการใช้งานได้ดีมากเลยนะคะ ปลายทรงมีดเป็นแบบเชิดขึ้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้ามเขาเป็น material ก็คือไฟเบอร์กลาสนะคะ G10 ทำเป็นเซาะร่องแล้วก็แบบมี grain อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นด้ามแบบประกบ ตรงนี้ก็ยาวเป็นเหล็กใช่ไหมคะก็เป็นเหล็กเส้นเดียวกันแหละเป็นเหล็ก full tang จากมีดแหละแล้วตรงนี้สามารถใช้ตอกอย่างนี้เนาะกระเทาะกระแทก <laughs> กระเทาะกระแทกแล้วก็ตอกได้อย่างนี้ค่ะ คือแล้วตัวนี้ฝั่งด้านนี้เป็นด้านโมเดลเขา เห็นไหมเอ่ย เนี่ย แล้วปลอกเขาอะเป็น ปลอกไข่เด็กแข็งๆแบบนี้เลยตรงนี้ไม่ใช่เป็นคลิปนะคะแต่เป็นสายร้อยเบล ซองก็ทำมาให้อย่างดีเลยเป็นซองไข่เด็กเลยอะนะคะ คือสวยนะ แล้วเวลาจับนะ พก คาดเอว จับ ดึงออก สวยไม่ไหว สวยไม่ไหว สวยจริงๆนะคะรุ่นนี้ทุกคน แล้วก็ที่บอกว่าราคาน่ารักมากเลยเพราะว่าราคาเขาเนี่ย อันนี้เขาเขียนมาให้ผิดหรือเปล่า <laughs> แต่ไม่ผิดหรอกอะเทียบ เชส ตัวนี้อยู่แค่ 1,847 บาท เท่านั้นค่ะ 1,847 บาทเนี่ยได้มีดอย่างเงี้ยไปเนี่ยโอ้โห เหอะทุกคนแบบมีดดีอะ คือมีดดีอะ จริงๆตัวนี้นะคะ คือแบบว่ามัน perfect มากเลยอะ หามีดแบบว่าคือสวยแล้วก็เหล็กดีเนาะความหนา thickness มันได้มันใช้งานหนักได้ด้วยอะมีดตัวนี้คือใช้ได้ทั้งงานหนักงานเบาคือถ้าคุณแบบว่าไปแบบแนว bushcraft นะ แล้วแบบ ตอกมีดฟันฟืนอย่างเงี้ยเนาะ มีดเรามีมีดเล่มเล็กแต่เราต้องการผ่าฟืนอย่างเงี้ยแล้วก็เอามีดวางแล้วก็ใช้ ฟืนไม้อันใหญ่ๆตอก ทุบมีดอย่างเงี้ยเนาะเพื่อที่จะผ่าฟืนก็ได้เลยเพราะว่าความหนาของใบมีดเขานะคือเขาหนา เขาทำมาให้มันใช้งานเป็น bushcraft เป็นงาน survivor ได้นะคะถือว่าคุ้มนะคะกับราคา 1,847 บาทนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม Survivalthailand นะคะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมานะคะก็ยังไงอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปหรือว่ารอบใหม่ๆที่เราจะเข้ามานะคะช่องทางการติดต่อของเรามีอยู่ใต้คลิปนะคะหรือ ท่านใดหาช่องทางติดต่อไม่เจอก็สอบถามได้ค่ะ หรือจะแอดมาที่ LINE นะคะ พิมพ์คำว่า @ แล้วก็ Survivalthailand นะคะ ตามชื่อช่องนี้เลยนะคะ พิมพ์เพิ่มแค่คำว่า @ แล้วก็ Survivalthailand นะคะ ใน LINE นะคะ แค่นี้ LINE ก็จะเด้งแล้วก็มาคุยกันได้นะคะ หรือแอด LINE ไม่ได้นะคะ มีลิงก์นะคะแอดมินทำลิงก์ LINE กดไว้ให้ค่ะ แค่กดไป LINE ก็จะเด้งขึ้นมาแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ติดตามรับชมค่ะ ลาไปก่อนนะคะ ถูกและดีมากอะมีดแบรนด์เนี่ยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ